หนูคิดว่าเออพี่ตั้งด่านกันหรือเปล่าหนูจะถ่ายมาดูเฉยๆอ่ะแล้วทำไมอะคะ
แล้วไม่ลงไปถาม ทำไมอะ
พี่แล้วพี่ได้ตามอะไรพี่พี่เข้าใจนะพี่จะได้เข้าใจได้ได้ดีกว่านี้เพราะว่าอธิบายไปนะมันไม่เข้าใจกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนเพจประมาณว่าทุกท่านครับ เมื่อวานนี้ผม ออกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่อง การที่ตำรวจตั้งด่านในปั๊มน้ำมันนะครับนี่มันมี บันทึกข้อความนะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่อง กำชับมาตรการปฏิบัติเกี่ยวกับการตั้งด่านตรวจจุดตรวจและจุดสกัดนี่ครับ ลงวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีการร้องเรียนมากเลยเกี่ยวกับการตั้งด่านจับประชาชนเนี่ยแล้วมีการซุ่มจับเขาบอก ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนสาเหตุเกิดขึ้นจากผู้บังคับบัญชาผู้รับผิดชอบขาดความสนใจในการควบคุมกำกับดูแลและตรวจสอบการปฏิบัติของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างใกล้ชิด วันนี้มาพูดกันชัดๆเลยนะครับ ว่าการตั้งไอ้ด่านนี้นะครับจะด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดว่ามันมีรายละเอียดยังไงครับอันดับแรกนะครับท่านผู้ชมครับด่านตรวจ ด่านตรวจนี่จะมีอยู่ทั่วประเทศ นะครับเราจะไปจังหวัดไหนจังหวัดก็จะมีด่านตรวจเห็นไหมครับเห็นเป็นป้อมแล้วมีตำรวจอยู่ไอ้ด่านนี้อ่ะมันเป็นด่านถาวรครับเป็นด่านที่ตั้งขึ้นมานะครับเพื่อให้ตำรวจเนี่ยออกปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถ หรือทางหลวง มีระบุสถานที่ชัดเจนเป็นการถาวร นะครับ แล้วด่านนี้นะครับต้องได้รับอนุมัตินะครับจากครม.หรือ กอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในไม่ใช่ว่าเป็นผู้กำกับเป็นผู้การนึกอยากจะตั้งด่านตรวจก็ตั้งได้ไม่ได้ นะครับอันนี้เป็นด่านถาวร นะครับมีไปตามจุดต่างๆกันในกรุงเทพก็มีต่างจังหวัดมีหมดแล้วครับอีกอันหนึ่งครับเขาเรียกว่า จุดตรวจ จุดตรวจเนี่ย ไม่ใช่ถาวรแล้วครับ จุดตรวจนี่นะครับเป็นจุดที่เป็นสถานที่เจ้าพนักงานตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถหรือทางหลวงในกรณีปกติเป็นการชั่วคราวมีกำหนดระยะเวลาเท่าที่จำเป็น ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ พอเสร็จสิ้นภารกิจแล้วต้องยุบเลิกจุดตรวจนี้เลย จุดตรวจนี้นะครับคนที่จะอนุมัติได้นะครับต้องระดับผู้บังคับการขึ้นไป ผู้กำกับหัวหน้าสถานีทำไม่ได้นะครับ สารวัตรทำไม่ได้นะครับต้องระดับผู้บังคับการหรือเราเรียกย่อกันว่าระดับผู้การ ถึงจะอนุมัติได้อันนี้เป็นจุดตรวจ อีกอันนึงครับเรียกว่าจุดสกัด จุดสกัดนี่นะครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจค้นเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดในเขตทางเดินรถหรือทางหลวงในกรณีมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือจำเป็นเร่งด่วนเกิดขึ้น เป็นการชั่วคราวและจะต้องยุบเลิกเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจดังกล่าวเช่นมีสายรายงานมา บอกว่ากำลังมีการขนยาเสพติดนี่จากภาคเหนือกำลังล่องมาตามถนนเอเชียขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่จังหวัดอยุธยาปุ๊บเราออกมาเลยครับจุดสกัด ตรวจค้นรถทุกคัน ว่ามียาเสพติดเข้ามาหรือเปล่าเพราะมีสายรายงานอันนี้เรียกจุดสกัด จุดนี้ต้องเป็นกรณีฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนอันนี้ระดับผู้กำกับหัวหน้าสถานีเป็นคนอนุมัติครับ เพราะฉะนั้นด่านมีแค่สามอันนะครับ ด่านทั้งหมดที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการนี้ยกเลิกหมด เพราะฉะนั้นไอ้การตั้งด่านลอย การตั้งด่านลอยอะไรต่างๆเนี่ย เป็นด่านผิดกฎหมายหมดเลยนะครับเขาบอกว่าเวลาในจุดตรวจ นะครับด่านตรวจจุดตรวจหรือจุดสกัด เวลาปฏิบัติหน้าที่นะครับต้องมีนายตำรวจ ชั้นสัญญาบัตรระดับตั้งแต่รองสารวัตรขึ้นไป ต้องมีสัญญาบัตรนะครับต้องมีดาวนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในด่านตรวจจุดตรวจ นะครับจุดสกัด ต้องมีระดับ นี้เป็นเป็นระดับหัวหน้านะครับและจะต้องแต่งเครื่องแบบในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ต้องเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและประมวลระเบียบการตำรวจเกี่ยวกับคดี โดยเคร่งครัด เพราะฉะนั้นไอ้หน่วยจู่โจมไอ้หน่วยอะไรอย่างที่ปาถาจะเที่ยวโบกรถตรวจนู่นคนนี่อะไรเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ นึกอยากจะขับรถขับรถไปปั๊บเห็นคนนี้เอ้ยนี่มันรูปหล่อแฟนมันสวยอ่ะขอตรวจค้นหน่อย พอตรวจค้นอ่ะขอตรวจฉี่หน่อยเออนี่ไม่ได้นะครับ ในการในการดำเนินการตรวจที่ถูกกฎหมายเลยนะครับ หนึ่ง ต้องมีแผงกั้นที่มีเครื่องหมายจราจรว่าหยุด มีด่านตรวจจุดตรวจเนี่ยครับ และจะต้องมีติดตั้งป้ายจราจร และในเวลากลางคืนจะต้องให้มีแสงไฟสว่าง มองเห็นได้อย่างชัดเจนในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ก่อนถึงจุดตรวจ ให้มีแผ่นป้ายแสดงหัวหน้าด้วยนะครับว่าพันตำรวจเอกพันตำรวจโทร้อยตำรวจเอก ที่เป็นหัวหน้าประจำด่านนั้นบอกด้วยนะครับและมีข้อความว่าหากพบเจ้าหน้าที่ทุจริตหรือประพฤติมิชอบให้แจ้งผู้บังคับการ โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด อ่า แล้วก็ให้หัวหน้าสถานีนะครับเป็นคนจัด อุปกรณ์พวกนี้ให้มันครบถ้วนเพื่อดำเนินการตามนี้ ในกรณีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดต้องประสานงานกันด้วยครับไม่ให้ซ้ำซ้อนกันโอ้โหออกจากด่านนี้ไปเจอด่านนี้ออกนี่มันซ้ำซ้อนกันสร้างความเดือดร้อนของประชาชน เขาบอกว่าการควบคุมและตรวจสอบการปฏิบัตินะครับ คนที่จะควบคุมดูแลนะครับต้องเป็นระดับตั้งแต่สารวัตรขึ้นไปผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกตรวจสอบ การปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำด่านตรวจจุดตรวจหรือจุดสกัด ที่อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ และหากตรวจพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใดประพฤติมิชอบในดังกล่าว ให้รีบดำเนินการกับเจ้าหน้าที่คนนั้นไปตามอำนาจหน้าที่ทั้งทางวินัยและทางอาญาแล้วรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น ถ้า ระดับสารวัตรระดับหัวหน้าผู้กำกับปล่อยปละละเลยให้มีการตั้งด่านลอยปล่อยให้มีการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนหรือว่าเรียกรับผลประโยชน์ ถ้ามีหน่วยอื่นมาเปิดมาเจอเข้าให้ลงโทษทางวินัยกับหัวหน้าด้วยครับฐานบกพร่องละเลยไม่เอาใจใส่ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาของตนอีกส่วนหนึ่ง หัวหน้าต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยนะครับเขาบอกว่าการตั้งด่านนะครับห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใดหยุดรถเพื่อทำการตรวจ เว้นแต่พบความผิดซึ่งหน้า และต้องไม่เป็นไปในลักษณะการซุ่มจับอย่างเด็ดขาดเพราะฉะนั้นไอ้พวกซุ่มอยู่หลังเสาไฟฟ้าซุ่มอยู่ต้นไม้หลบอยู่หัวมุมตึก แล้วก็คอยพอเขาฝ่าฝืนสัญญาณไฟไฟเลี้ยว ปุ๊บโดดมาขอตรวจนู่นตรวจนี่ก็จับทำเป็นตั้งด่านไอ้อย่างนี้ก็ไม่ได้ และต้องเขาเป็นการทำความผิดซึ่งหน้าหรืออย่างไปเป็นไปกวักเขาขับรถมาดีกวักมือเรียกเขาเข้ามาในปั๊ม แล้วขอตรวจนู่นตรวจนี่อันนี้ไม่ได้นะครับเขาห้ามเลยนะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับบอก สถานที่ในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดให้คำนึงถึงสภาพจราจรความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน โดยจะต้องเป็นสถานที่เปิดเผยป้องกันความเคลือบแคลงสงสัยจากประชาชน วันก่อนเห็นไหมครับมีการตั้งด่านบนสะพาน บนทางทางต่างระดับหน้าราวแผง โอ้โห มอเตอร์ไซค์เข้าแถวไปให้ถูกจับไปสองร้อยกว่าคัน มันก็เป็นการเป็นการดำเนินการเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปเรียบร้อยคือไม่ให้มอคือทางต่างระดับนี่เขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขึ้น มอเตอร์ไซค์ก็ฝ่าฝืนกันทุกวัน เอาไปเรื่อยทำไมเขาเลยตั้งด่านบนสะพานเลยทีนี้เข้าแถวให้จับจับได้สองร้อยกว่าคันเกือบสามร้อยคัน แต่ปัญหาคือมันมันก่อให้เกิดสภาพการจราจรติดขัดมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน ก็เลยอย่างนี้ก็ไม่ควรทำนะครับซึ่ง ระดับหัวหน้าผู้บังคับบัญชาพอทราบข่าวนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการการกำชับต่อไปนะครับเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนใช้รถใช้ถนนเพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเร่งด่วน มีวิธีการอื่นไหม ที่ดีกว่านี้นะครับ เขาบอกนะครับการจับกุมผู้กระทำผิดกฎหมายที่เกี่ยวกับจราจร ให้ดำเนินการในกรณีที่เป็นความผิดชัดแจ้ง ก่อให้เกิดปัญหาการจราจรหรือความไม่ปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน โดยต้องไม่กลั่นแกล้งหรือหาเหตุในการจับกุม เห็นไหมครับ ไม่ใช่หาเรื่องจับจนให้จนได้ไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่เลยนะครับ อย่างเงี้ยผิดเลยครับ แล้วก็ในกรณีที่มีอาสาสมัครช่วยนะครับ ก็ต้องให้ชัดเจนว่าคุณเป็นอาสาสมัครนะครับ ไม่ใช่สวมรอยเป็นตำรวจ แล้วไปเรียกรับผลประโยชน์เขาก็ไม่ได้ นี่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ขอพูดย้ำเลยนะครับว่าการตั้งด่านลอยเนี่ยนะครับ การตั้งด่านลอยที่ไม่ผ่านกระบวนการที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นด่านผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นฝากบอกไปยัง เจ้าพนักงานทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ตั้งด่าน นะครับ ตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัด ว่าการดำเนินการอะไรก็ตามที่ทำให้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย ที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน นะครับ แล้วประชาชนเขาก็ต้องร้องเรียน แล้วก็คลิปต่างๆที่มันกระจายออกมาเนี่ยให้เห็นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่บอกเราอยู่แล้วว่ามันเกิดการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเรื่องอย่างนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เขาจะจัดการกับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ และโดยเฉพาะที่ไปเรียกรับผลประโยชน์ด้วย พวกนี้ต้องไล่ออกแล้วก็ติดคุกอย่างเดียวเลยครับ อ้าว พอจะเข้าใจกันชัดเจนแล้วนะครับ ว่าเรื่องการตั้งด่านเอากันยังไง แล้วก็ต่อไปเนี่ยครับ ถ้ามีการจับกุมเรื่องต่าง ก็คงจะรู้นะครับว่า มีสิทธิ์แค่ไหน เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมจะทำอีกคลิปแล้วกัน ว่าถ้าเจอด่านลอย เจอด่านผิดกฎหมาย จะโต้ตอบกับตำรวจว่ายังไงดี ดีไหมครับ เอาเอาแค่นี้นะครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ เภสัชโภชนภัณฑ์ เอ็ม ดี เมด ลดภาวะสมองเสื่อม เสริมสร้างความจำ บำรุงสมอง ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า